ดุจแดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่า ถิ่นทองธาราโสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย ยืมมือสวรรค์วาดแทนเสียเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านผมณัฐีเมืองมาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้เห็นความสำคัญในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยกำหนดโครงการหนึ่ง หนึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวห้าสินค้าทางวัฒนธรรม จังหวัดพะเยาได้ประชุมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้กำหนดเป็นสามเส้นทางการท่องเที่ยวเก้าสินค้าทางวัฒนธรรม โดยมีการท่องเที่ยวทางบกการท่องเที่ยวทางน้ำโดยเชื่อมโยงไปยังท้องถิ่นมีท้องถิ่นเป็นผู้บ่มเพาะประชาชนเพื่อรองรับการท่องเที่ยวดังกล่าวโดยเน้นนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจขอเชิญท่านผู้เกียรติได้มาเที่ยวจังหวัดพะเยาเมืองน่าอยู่สวัสดีครับ
สวรรค์วาดแทนเสียเลย สวยสุดเปรียบเปรยเพิ่งเคยพบมา ตะวันยอแสงแฝงเงา
สาม เส้นทางท่องเที่ยว เก้า สินค้าทางวัฒนธรรมของจังหวัดพะเยา
แสงงามย้อมเรายิ้มรา ปานปานสวรรค์เยี่ยมเยียนยิ้มมา แล้วเราต่างสบตา ค้นวาจาจริงจากใจ กวานพะเยาเราฝากใจไว้ต่อกัน กวานพะเยา เก็บความทรงจำเราไว้ เราจะรักจะภักดีต่อกันเรื่อยไป ตราบจนชั่วฟ้าชั่วนิรันดร์กาล ข้างแรมดาวระยิบพริบพริบในน้ำสวยเด่น ยิ่งเงาเดือนเพ็ญเห็นในน้ำงาม
เส้นทางที่หนึ่ง เส้นทางอารยธรรมพะเยา บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนพะเยา จากอดีตถึงปัจจุบัน และอนาคต จากการสร้างสรรค์ของชาวพะเยา สู่ลูกหลานในอนาคต มีศูนย์รวมจิตใจ คือพระเจ้าตนหลวง เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพะเยา เส้นทางที่สอง ธรรมชาติสร้างสรรค์ เป็นความงดงามอย่างมหัศจรรย์ จากธรรมะสู่ธรรมชาติ นั่นคือกวานพะเยาแหล่งชีวิต เส้นทางที่สาม เส้นทางวิถีภูธร เป็นเสน่ห์ที่ภูมิปัญญาชาวบ้านได้นำองค์ความรู้มาคัดสรรนำเสนอเป็นสินค้านานาชนิด เพื่อเพิ่มคุณค่าทางสังคม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดพะเยาและรับชมรายละเอียดได้ณบัดนี้ค่ะ เส้นทางอารยธรรมพะเยา วิถีชีวิต ประเพณี วัฒนธรรม และความผูกพันทางศาสนา ก่อให้เกิดวัดพระอารามหลวงในจังหวัดพะเยา ที่ชื่อว่า วัดศรีคมคำ หรือวัดพระเจ้าตนหลวง ตามคำเรียกขานของชาวบ้านในจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทาง ตามเส้นทางแห่งศิลปะวัฒนธรรมในครั้งนี้ วัดศรีคมคำ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ และวัดพัฒนาตัวอย่าง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง เป็นพระประธานเก่าแก่ ในพระวิหารหลวง ศิลปะเชียงแสนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในล้านนา มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่ เมตร และสูง สิบหก เมตร โดยสร้างขึ้นในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ถึง สองพันหกสิบเจ็ด ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวพะเยา
วัดศรีคมคำหรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าวัดพระเจ้าตนหลวง ถือว่าเป็นวัดโบราณเก่าแก่คู่กับเมืองพะเยา ประวัติความเป็นมาของวัดศรีคมคำ เพราะว่าพุทธลักษณะของท่านเป็นพุทธรูปองค์ใหญ่ ดังนั้นชาวล้านนาจึงเรียกว่าตนหลวง ประวัติตำนานความเป็นมาของพระเจ้าตนหลวงนั้น ค่อนข้างที่จะ พิสดารมีความเป็นมาเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ในอดีต กล่าวในตำนานบอกว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่ ดอยจอมทอง แล้วก็สองตายาย เอาอาหารมาถวายพุทธเจ้า แต่ว่าไม่ได้ถวายน้ำ พุทธเจ้าเลยตรัสรับสั่งให้พระอานนท์มา ตักน้ำที่กวานพะเยา ตอนนั้นก็คงไม่ใช่กวานเป็นหนองน้ำ แต่พอพระอานนท์มาตัก ปรากฏว่ามีพญานาคที่รักษาอยู่ที่หนองน้ำไม่ยอมให้สองตายายก็ได้นำทองคำเนี่ย มาผูกติดกับปลายไม้ ตามตำนานบอกว่าผูกติดติดกับปลายไม้แล้วให้ชาวบ้านเนี่ย นำก้อนดินก้อนหินมาปา เอาทองคำพอตกกลางคืนก็ใช้โคมไฟส่องก้อนทองคำ จึงเป็นที่ไปที่มาของวัดศรีโคมคำก็คือโคมไฟนี้ส่องก้อนทองคำ หลังจาก สองตายายถมที่เสร็จก็เริ่มลงมือสร้างพระเจ้าตนหลวงใช้เวลาสร้างอยู่ตั้ง สามสิบสาม ปีคือตั้งแต่ปี สองพันสามสิบสี่ มาเสร็จปี สองพันหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาสร้างอยู่ สามสิบสาม ปีจึงแล้วเสร็จนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของวัดศรีโคมคำโดยย่อๆ
นอกจากนี้ ภายในพระอารามยังมีวัตถุมงคลที่เกี่ยวกับวัดศรีโคมคำและพระเจ้าตนหลวงไว้ให้นักท่องเที่ยวบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเอง หรือเพื่อเป็นของฝากให้กับคนที่เราเคารพรักอีกด้วย อีกทั้งด้านนอกตรงข้ามกับวัดยังมีศูนย์ชมรมพระเครื่องเมืองพะเยาที่เป็นศูนย์กลางของการพบปะแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องเล่าของพระเครื่องและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ของเมืองพะเยา บริเวณนี้มีศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้มีใจรักการวาดรูป แกะสลัก ปั้น การหล่อรูปปั้น นั่นคือ ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตพะเยา ที่ซึ่งเปิดกว้าง หรืออยากจะศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับงานศิลปะทุกประเภท ใกล้ๆกันนี้ หอวัฒนธรรมนิทัศน์ยังเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาทุกอย่างของจังหวัดพะเยา ให้ท่านเข้าไปเยี่ยมชม แดดก็บ่ฮ้อน ฝนก็บ่หำ จักฮื้อบดก็บด จักฮื้อแดดก็แดด เป็นตำนานกล่าวถึงอิทธิฤทธิ์ของพ่อขุนงำเมือง ผู้ปกครองเมืองพะเยาว่า เป็นผู้มีพระทัยหนักแน่นในศีลธรรม มีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทรงทศพิธราชธรรม และมีเมตตา พญางำเมือง พระราชโอรสของพ่อขุนมิ่งเมือง เป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกับพญามังรายมหาราช และพ่อขุนรามคำแหง จึงสนิทสนมร่วมน้ำสาบาน ณ บริเวณแม่น้ำอิง ซึ่งปัจจุบันอยู่บริเวณกว้านพะเยา และที่ผ่านมาจังหวัดพะเยาได้มีการทำเหรียญและหล่อรูปเหมือนพ่อขุนงำเมืองเมื่อตอนครบรอบ เก้าร้อย ปีภูกามยาว ยี่สิบ ปีจังหวัดพะเยาอีกด้วย
โอ้ ละเนอทำบุญจังได้เล่าเออถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขา ถิ่นพงไพรในป่าลำเนากวานแห่งพะเยายังงามละเนอ โอ้ นวลน้องเจ้าคงสร้างบุญด้วยทองไผ่มองเห็น
คือว่า ในอดีตหนองน้ำแห่งนี้เนี่ยเป็น แหล่งน้ำธรรมชาติคือมีแม่น้ำ ไหลผ่าน ในอดีตเรียกว่าแม่น้ำสายตาต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นแม่น้ำอิง แล้วก็เมื่อไหลผ่านบริเวณที่ราบลุ่มตรงนี้ก็จะไป มีน้ำไหลไปตามที่ลุ่มต่ำเรียกว่าหนอง คำว่ากว้านเนี่ย เป็นภาษาถิ่นเฉพาะ มีใช้แต่จังหวัดพะเยา จะไม่มีปรากฏในจังหวัดอื่น
เล่นน้ำท่ามกลางน้ำใสเจ้าผุดดำโผแหวกเวียนไว้ร้องกลีบยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจม
เส้นทางธรรมชาติสร้างสรรค์ แสงแรกแห่งศรัทธา สู่แสงสุดท้ายกลางกว้านพะเยา ชื่นชมบรรยากาศการล่องเรือกลางกว้านพะเยา สู่วัดติโลกอาราม เป็นโบราณสถานแห่งหนึ่ง ที่จมอยู่ในกว้านพะเยา เป็นวัดที่พระเจ้าติโลกราช แห่งราชอาณาจักรล้านนา โปรดให้พระยายุทธิธิระ เจ้าเมืองพะเยาสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า ในบริเวณที่เรียกว่า บวกสี่แจ่ง
ขอตักบาตรพระร่วมเรียงเคียง
วัดติโลกอาราม จมอยู่ในกวานพะเยา เนื่องจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กรมประมงสร้างประตูกั้นน้ำในกวานพะเยา เพื่อกักเก็บน้ำ จึงทำให้บริเวณกวานพะเยา ที่แต่เดิมเป็นชุมชนโบราณ และมีวัดอยู่เป็นจำนวนมาก ต้องจมน้ำในอดีตพื้นที่กวานพะเยา และหนึ่งเดียวในโลกที่ได้รับการกล่าวถึงคือการเวียนเทียนกลางน้ำในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของทุกปี ดอกบัวสาย หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ดอกป้าน สีชมพู ทำให้กวานพะเยายามนี้ กลายเป็นทะเลสาบสีชมพู เป็นผืนกว้าง งดงาม รอเชื้อเชิญให้ผู้คนได้เข้าไปชื่นชมความงดงาม ระหว่างเดือนมกราคม ถึงมีนาคมของทุกๆปี
สายชลทานสวยตระการอยู่ในนิทรา แววเพลงรักของปากสา ร้องอำลาคืนรัง โน่นทิวทุ่งลิบ
ความศรัทธาของอีกฟากฝั่งของกวานพะเยา โบราณสถานสันธาตุร่องไห่ เป็นโบราณสถานที่เป็นชุมชนโบราณขนาดใหญ่ อยู่ริมกวานพะเยา เป็นส่วนหนึ่งของวัดติโลกอารามในสมัยโบราณ บริเวณใกล้เคียงกัน มีร่องรอยของศาสนสถานอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า แห่ง หลวงพ่อพระพุทธศิลาธรชุมชนชนานุสรณ์ เป็นพระพุทธรูปหินทราย ประดิษฐานอยู่ที่โบราณสถานสันธาตุร่องไห่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่ใส อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป็นที่เคารพบูชาของประชาชนบ้านร่องไห่ ตำบลแม่ใส จังหวัดพะเยา เส้นทางวิถีภูธร มีด คำสั้นๆ ที่มีความหมายและมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์เรามาตั้งแต่โบราณ หากบ้านไหนไม่มีมีด ก็คงเปรียบเหมือนกับบ้านที่ไม่มีหลังคาเลยทีเดียว ในเขตภาคเหนือตอนบน หมู่บ้านร่องไห่ ตำบลแม่ใส ได้รับการยกย่องให้เป็นอันดับหนึ่งของการตีมีด ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ ทน สวยของมีด บวกกับความเอาใจใส่ ความรัก ทั้งแรงกาย แรงใจ ที่ตีลงไปทุกๆครั้ง จึงได้มีดชั้นเยี่ยมที่ออกสู่ครัวเรือนทั้งในและต่างประเทศ
ข้างเขาจะใส่ในนี่กันในไม้นี่ก็ เอาเล็กตัวนี้ห้อนเขาใส่เอาไหนมันก็ได้เลยไง
ใส่ อ๋อต้อง
อ๋อแล้วมันจะเกาะ
มันก็
อ๋อเกาะเล็กไปเลยอีกเนาะ
ใช้ข้างบนเย้าขาวไว้เลยนะผลไม่ต้องได้ไปผลนำนะ
แล้วลุงย่ามาเมินแล้วก็ครับเนี่ย
ลงเนี่ยมานี่เพิ่ง สี่สิบปลายปีแล้วเหรอเนี่ยเหม็นมานี่
ย่าตั้งแต่น้อยเลยก็ครับเนี่ย
ออกโรงเรียนมาละ
<laughs>
พอออกโรงเรียนผมปสี่แล้วนะ
อ๋อ มันเจอที่บ้านตีมีดนี่ล่ะ
มีเรียเจ็บหูอยู่นี่หยังไปหาปลากับขี้ข้าน แต่ฝนตกฝนสิงฟ้าห้องก็ไม่ได้ไปนะ
อ๋อ
นี่มันสบายงานในบ้านเนี่ย
อ่ะ
หนังอยู่เนี่ยนะ
นั่ง
อันนี้ถือพอร์ตมาก็ว่ากำลัง
ไม่ละ ปอลุงกระสีมีนี่กะ
อ๋อ
ท่าเรือโบราณเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับกวานพะเยา และเป็นท่าเรือที่เกิดขึ้นจากการประกอบอาชีพของพี่น้องชาวบ้านทุ่งกิ่ว คือท่าเรือโบราณทุ่งกิ่ว ในอดีตคือท่าเรือจ้างข้ามฟาก ท่าเรือของเรือหาปลา เรือบรรทุกสาหร่าย และหาทรัพยากรจากกวานพะเยา
แล้วก็จะมีท่าเรือโบราณนะครับที่ได้ ให้ข้อเสนอแนะหรือว่าให้ ข้อมูลไปที่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับฮะจากนั้นก็จะมี จาก ตรงนี้แล้วก็จะมีปลาปลาส้มก่อนจะไปทานต้องทำสุกก่อนนะครับเพราะว่า เราทำมาจากปลาสดๆนะครับฮะ เอาไปทอดหรือไปทำเป็น คล้ายคุกกี้อะไรเนี่ยนะครับอร่อยนะครับฮะครับ
การถนอมอาหารคือภูมิปัญญา ไม่แปลกที่คนไทยหลากหลายในพื้นที่ต่างๆ จะมีความสามารถถนอมอาหารด้วยลักษณะเฉพาะตัวอย่างน่าพิศวง ปลาส้มคือวิธีการถนอมอาหารรูปแบบหนึ่งของชาวพะเยา โดยเฉพาะในชุมชนรอบกวานด้านตะวันตก ชาวบ้านสันเวียงใหม่หมู่สามและสี่ ตำบลบ้านสาง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา คือชุมชนแห่งภูมิปัญญาปลาส้มเมืองพะเยา ที่เลื่องชื่อนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปอนจำรัด และสีทนอาริยา สองเซียนปลาส้ม แห่งสันเวียงใหม่ ผู้สืบทอดปัญญาปลาส้มอันโด่งดังทั่วประเทศ จนได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์โอท็อปดีเด่นระดับจังหวัด ระดับชาติหลายปีติดต่อกัน จากกระบอกไม้ไผ่สู่ตะกร้าใส่ของที่เรียกว่าเข่ง กลุ่มอาชีพจักสานเข่งไม้ไผ่ เป็นอาชีพที่ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านบัว หรือบ้านดอกบัว ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา มีรายได้จากอาชีพนี้เป็นจำนวนมาก จึงทำให้ครัวเรือนที่สนใจ และหันมาทำการจักสานเข่ง เป็นอาชีพเสริม ทำรายได้ให้กับครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิม
ครอบครัวเราก็ถือว่าเป็นสเก็ตที่แบบภูมิใจมากที่ว่าเราได้มาย่างกับจุดนี้เนาะ
ครับ
เจ้า
คนก่อตั้ง
ทางน้องได้มาเจ้า
ครับคนก่อตั้งคนที่เริ่ม
แต่คนตั้งก็คือว่าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพี่น่ะเนาะเราก็สืบต่อเนื่องมาจะเอี้ยตั้งแต่สมัยจำบ่ได้เนาะมันหนักเนาะปู่ย่าก็คือตายไปแล้ว ก็คืออย่างเราก็มากระตุ้น
สืบ สืบความ
ให้ชาวบ้านให้เรามีความรู้ต่อไปเดินหน้า เพื่อจะได้ หมู่บ้านเราเข้มแข็งเพียงพอคือว่าเผยแพร่ในการ เข่งนี่ออกไปในหมู่บ้านอื่นเจ้า
จากก้อนหินสู่เครื่องครัวไทยที่เรียกว่าครก เป็นวิถีชีวิตและอาชีพที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย กลุ่มคนสมัยใหม่เล็งเห็นว่าอาชีพนี้ควรได้รับการสืบทอดต่อไป จึงได้มีการรวมกลุ่มและร่วมกันจัดตั้งกลุ่มทำครกหินขึ้นมา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครกหินจึงเป็นอาชีพที่ได้รับการสนับสนุนให้เป็นโอท็อปของตำบลบ้านสาง และเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมครกหินในเวลาต่อมา
ครับ ก็ คกนี่เนี่ยตั้งแต่สมัยรุ่นบรรพบุรุษแต่รุ่นพ่อแม่พี่น้องผมโอ้ สมัยรุ่นพ่อของพ่อผมกำนะครับ ประมาณสัก หกเจ็ดสิบปีแล้ว
โอ้สิบปี
ผมก็เป็นรุ่นที่สามละที่มาญานี่นะ
อ๋อ อ่า
มันสมัยก่อนเปิ่นใจเจาะมือนะครับเนาะใช้สกัด แล้วเป็นลูกเลยแต่มาสมัยผมนี่เองมันก็ใจแบบเทคโนโลยีเข้ามาจ่วยเนาะ พอมาเนี่ยแบบสมัยก่อนมันบัดตันกินนะครับ
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยเมื่อได้วันห้าหกลูกนะ
อ่า
เดี๋ยวนี้ได้วัน
ห้าหกลูกมันก็ใจแห้งหนักด้วย แต่มาเดียวกันมันก็ใจแห้งมันเบาแห้งละ พอใจเขียงจักมาจ่วยเหลือเนาะ มันก็ได้วันประมาณสิบกว่าลูก หกแต่ละลูกนี่ใจได้เป็นเจนคนวะนะครับ
อ๋อ ซื้อแล้วสำหรับยนต์อ่ะ
สมัยแต่ก่อนนั้นหกรุ่นป่อของผมเนาะ เห็นแต่ก่อนยังเกตบดีเลย เพราะว่าใจเห็นแต่บ้าน
อ๋อ
ก็ยังหกสิบเจ็ดสิบปีก็ยังยังอยู่
ยังอยู่
เออยังอยู่สภาพเดิมๆอยู่
ยังโคตรเนาะ
กันแล้วนี่ไปเห็นแกนี้ก็สภาพมันดีกว่ากันนักเลย
อืม
มันต้องแกนหนึ่งคนมันร้อยปีมันถึง <laughs> ถึงถึงยังบ่ซึกเลยนะใจได้เลยนะ เพราะเขาภูมิใจที่ว่าเขามาได้ไปเป็นลูกจ้างไป งานมันก็เป็นงานสุจริตเลยเนาะอยู่กับบ้าน มาแล้วถ้าเป็นอาชีพที่เขาเขาเหลียงปลาหนาความรวยของพ่อไม่อยู่ไม่กินแล้วผมก็ภูมิใจละ